지금처럼만만만만만만 웃어주면 난난난난난 바랄 게 없으니 너 나
ทุกคนโสด
ร้องไห้ร้องไห้ทำไมคะดีใจไงคะแบบเหมือนฝันค่ะเหมือนฝันเลยเฮียชงคู่นี้อย่างนั้นเฮียชงคู่นี้อย่างนี้แบบเราก็เลยอยากรู้ว่าเฮียนี่คือใครเราได้ photo group ค่ะทุกคนถ่ายรูปกับเขาไงล่ะทุกคน
ได้ลายเซ็นอันนี้มาได้ยังไง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ KKhing Khing อีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้ขิงอยู่หน้าห้องค่ะทุกคนตอนนี้ขิงอยู่หน้าห้องอากาเซ่ค่ะทุกคนวันนี้ขิงจะพาทุกคนไป room tour ว่าห้องอากาเซ่ที่ว่านี้เป็นยังไงนะคะทุกคนแค่ดูหน้าประตูก็รู้แล้วนะคะว่าอันนี้คือห้องของใครนะคะทุกคนก็คือห้องของอากาเซ่นะคะทุกคนแค่หน้าห้องก็คือแบบว่าปังแล้วอยากรู้ใช่ไหมล่ะคะทุกคนว่าข้างในเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนจะได้แบบมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะทุกคนค่ะทุกคนถ้าอยากรู้ว่าในห้องมีอะไรตามเราไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่ในห้องของอากาเซ่แล้วค่ะทุกคนคือจะบอกว่าแบบแค่ดูข้างหลังเราทุกคนเห็นภาพแล้วใช่ไหมล่ะคะทุกคนเราไปดูกันเลยค่ะว่ามุมแต่ละมุมของห้องนี้มีอะไรบ้างนะคะทุกคนตามไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนคะตรงนี้จะเป็นมุมโต๊ะทำงานนะคะทุกคนน่ารักมากจะมีแบบว่ารูปต่างๆนะคะที่ติดไว้น่ารักนี่จะเป็นโต๊ะทำงานหรือมุมทำงานของพี่เขานะคะทุกคนทุกคนคะตรงนี้จะเป็นมุมของเตียงนอนนะคะทุกคนคือแบบน่ารักมากก็จะมีคุณแจ็คสันที่นอนอยู่ตรงนั้นมีผ้าปูของ GOT เซเว่น นะคะทุกคนมีผ้าวินเทจที่อยู่ตรงนั้นด้วยคือแบบน่ารักมากค่ะทุกคนไปมุมต่อไปกันเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นมุมโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคนนี่ อันนี้ก็จะมีกระจกอยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนแล้วก็จะมีคุณจินยองกับคุณแจ็คสันที่อยู่ตรงนั้นนะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นมุมในการแต่งหน้าของพี่เขานะคะไปดูมุมต่อไปกันเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนเป็นมุมที่แบบว่าเก็บชักกี้แล้วก็การ์ดนะคะทุกคนเป็นการ์ดล่าสุดก็คือการ์ดอัลบั้มสุดท้ายนะคะมีชักกี้แบบน่ารักน่ารักนะคะตัวเล็กๆค่ะทุกคนอันนี้ก็จะแบบมีการ์ดแล้วก็มีชักกี้ที่แบบว่าตัวใหญ่ๆนะคะทุกคนแล้วก็จะมีอากาบงด้วยค่ะทุกคนนี่ก็จะมีลูกบอลที่มีลายเซ็นนะคะทุกคนแล้วมีนิบงเล็กๆก็จะมีของชักกี้แจ็คสันนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะแบบ figure น่ารักน่ารักอันนี้ก็จะเป็นมุมกรอบรูปของแจ็คสันนะคะทุกคนนี่อันนี้ก็จะแบบเป็นของเอสแก มันมีลายเซ็นด้วย ลายเซ็นน่าจะเป็นลายเซ็นของแจ็คสันนะคะ ทุกคนไม่ได้ใช่หน้าแหละของแจ็คสันเลยค่ะทุกคนเป็นลายเซ็นสดนะคะอืมอันนี้ก็จะแบบต้นกระบองเพชรเล็กๆนะคะ ทุกคนนี่มาถึงที่มุมนี้กันมุมของโซนอัลบั้มนะคะ ทุกคนก็จะมีแบบพี่จินยองกับรูปพี่จินยองด้วยน่ารักมาก อันนี้ก็จะแบบพวกอัลบั้มของพี่เขานะคะ นี่จะเป็นแบบที่เก็บอัลบั้มนะคะ มีความแบบกระป๋องเอสด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอัลบั้มอีกเช่นกันนะคะ มีเป็น photobook อะไรด้วยนะคะ อันนี้ก็จะแบบเป็นนิยายต่างๆ นานาของพี่เขานะคะ อันนี้ก็จะแบบพี่จินยองอ่ะทุกคน เป็นอัลบั้มแล้วก็เอาแบบกรอบรูปมาใส่ อันนี้ก็จะเป็นแบบมุมเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะทุกคน และที่สำคัญอันนี้ค่ะทุกคน มุมของกรอบรูปของคุณแจ็คสันนะคะแบบว่า โอ้ยหล่อมากข้างๆก็จะมีแบบว่าถุงพิมพ์หวังวางอยู่ตรงนี้นะคะ ต่อมาเรามาดูตรงนี้กันค่ะน่าจะเป็นอัลบั้มเก็บการ์ดต่างๆนะคะดูนะคะอุ้ยเปิดมาก็คือคุณแจ็คสันอีกแล้วค่ะ อันนี้น่าจะแบบเป็นของการ์ดอัลบั้มนะคะ ทุกคน เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็ไม่รู้เรื่องเท่าไหร่นะคะ อันนี้ที่แบบว่าใครๆหลายคนก็ชอบสะสมนะคะ ทุกคน เป็นแฟ้มที่เก็บสะสมการ์ดค่ะทุกคน นี่คือเป็นแฟ้มที่เก็บสะสมการ์ดแต่ละอันนะคะ ทุกคนก็แบบว่าหูยเป็นของแจ็คสันแบบว่าทุกอัลบั้มเลยนะ พี่เขาก็คือเก็บฟาดเรียบเลยค่ะ ทุกคน ทุกอย่างที่เป็นแบบการ์ดของแจ็คสันในอัลบั้มต่างๆ ก็คือไปหากวาดซื้อมาหมดเลยค่ะ ก็จะมีแบบ member แต่ละ member บ้างนะคะ ทุกคน คือแบบน่ารักมาก โอ้ย อันนี้ก็จะแบบเป็นบัตรคอนเสิร์ตที่พี่เขาไปนะ นี่ค่ะทุกคน GOT Seven เอยใดๆ ล้วนเป็นแต่ GOT Seven ทั้งนั้นนะคะ ลมหายใจนี้ก็คือแบบ GOT Seven นี่ก็คือเป็นมุมของการนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้เรารีวิวมุมห้องแต่ละมุมให้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะคะทุกคน และตอนนี้เราก็อยากมาสัมภาษณ์เจ้าของห้องเล็กๆน้อยๆนะคะ ทุกคน ตอนนี้เจ้าของห้องก็อยู่กับเราแล้วค่ะ
อันยอง
ค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มานั่งอยู่ในห้องของพี่เก๋แล้วค่ะทุกคน เป็นพี่เก๋อากาเซ่เก๋น้อยนั่นแหละค่ะทุกคน ก็คือวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเล็กๆน้อยๆกับความรู้สึกที่มีต่อ GOT Seven นะคะทุกคนชอบ GOT Seven ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
ตั้งแต่โสดเลยค่ะ
โสดนะคะทุกคน โสด โอ้โหเข้าวงการ GOT Seven โดยการโสดนะคะ โสดแล้วไงต่อเหรอคะ
คือก่อนอื่นนี้ก็คือแบบเป็นสาววายสาววายแล้วก็ใน GOT เซเว่น นี้รู้จักอยู่รู้จักแค่มาร์คแบมค่ะ เพราะว่าก็จะมี moment เยอะแยะแบบทำให้เราแบบตามใช่ไหมคะ แล้วพอเราแบบติดตามมาร์คแบมเยอะเยอะแล้วเราก็จะเห็นคอมเมนต์ว่าเฮียชงคู่นี้อย่างนั้นเฮียชงคู่นี้อย่างนี้ แบบเราก็เลยอยากรู้ว่าเฮียนี่คือใครทำไมชอบแบบชงคู่มาร์คแบมจังเลยใช่ไหมแล้วเราก็เลยไป search หาเขาว่าเฮีย GOT เซเว่น คือใคร
อ๋ อ๋อ นั่นก็คือเป็นเหตุผลของการติ่ง GOT เซเว่น
ใช่
ก็เลยเข้ามาเป็นอากาเซ่ทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นเมน เมนใครนะคะ
แจ็คสันค่ะ
เมนเฮียแจ็คของเรานะคะ คือพี่แจ็คของเรานั่นเองนะคะ คือคือเป็นเมนแจ็ค
คนนั้นค่ะ คนหล่อๆตรงนั้น
ก็คือรู้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วค่ะว่าเป็นเมนใครนะคะ อยากถามว่าของชิ้นแรกที่ซื้อมาคืออะไรคะ
อ๋อชิ้นแรกก็อันนี้เลยค่ะทุกคน คือเราอยากบอกว่าตอนที่เราซื้อมันเราคิดว่าผืนใหญ่ไงคะเพราะว่าแปดร้อยเราก็ติ่งใหม่ๆเนาะเราก็คิดว่าแปดร้อยนี่มันแบบแพงมากเลยนะคะ แต่สิ่งที่เราได้มาค่ะ
แต่สิ่งที่ได้มาคืออะไรนะคะ
แค่นี้ค่ะ
อ๋อ แต่สิ่ง แต่สิ่งที่ได้มาก็คือ
มันผืนเล็กค่ะ
มันผ้า
มันผืนเล็กค่ะ
มันไม่ได้เป็นผ้าห่มที่เราคิดแบบว่าใหญ่ๆนะคะ
ใช่เพราะเขาบอกว่าผ้าห่มก็เซเว่นค่ะ นี่ค่ะ
นั่นแหละนี่คือของชิ้นแรกที่พี่เขามา ของชิ้นไหนที่แพงที่สุดคะ
ชักกี้เลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ๋อ ชักกี้นะคะทุกคนชักกี้เป็น
ชักกี้แจ็คสันค่ะ
ชักกี้น้อยของแจ็คสันนะคะ ก็จะแพงที่สุดเหมือนที่พี่เขาบอกว่าที่มีในห้องนะคะทุกคน ต่อไปอยากจะถามว่าได้ลายเซ็นอันนี้มาได้ยังไง ลายเซ็น <laughs> ลายเซ็นสดนะคะทุกคน ลายเซ็นสด ได้มายังไงคะ
คือแบบจริงๆอ่ะเราไปหาแบบในแท็กทวิตเตอร์ค่ะ ว่าแบบของสะสมแจ็คสันใช่ไหมคะ แบบเราก็เลยไปเจอ มันจะเป็นอัลบั้มเอสค่ะ ของผู้โชคดีที่เขาได้มาแล้วเป็นลายเซ็นแจ็คสันเราก็ซื้อมา แต่เราตัดออกมาใส่กรอบไว้ค่ะ มันคือ
เป็นแบบ คุณค่าทางจิตใจแล้วอยากจะถามว่าอัลบั้มไหนที่ชอบที่สุดคะ
ใช่
มีไหมคะ
โอ้ทุกอัลบั้มเลยค่ะ
อ่า ทุกอัลบั้มนะคะทุกคน เพราะว่าทุกเพลงของศิลปินยังไงก็คือแบบทัดใจที่สุดนั่นแหละค่ะ
ใช่
ต่อไปคือจะถามว่าคอนเสิร์ตแรกคือคอนไหนคะ
เคคอนเลยค่ะ
อันนี้ค่ะทุกคน
คุณไง คุณพาฉันไปค่ะ
ไปด้วยนะคะ เคคอนนะคะทุกคน
คือเราอ่ะไม่กล้าไปแบบคอนคนเดียวใช่ไหมคะ มันแบบติ่งใหม่ไง ติ่งใหม่แบบติ่งแรกๆเลยใช่ไหม เราไม่รู้ว่าจะไปนั่งยังไง ดูยังไงอ่ะคอนเสิร์ตเกาหลีใช่ไหม แล้วก็ซื้อบัตรให้น้องไปนั่งเป็นเพื่อนข้างๆค่ะ
เอ่อ เป็นบัตรฟรีที่เราได้นะคะทุกคนไปเป็นเพื่อน Impact Arena เมืองทองธานีนะคะคอนเซเว่นน่าจะเป็นเปิดสุดท้ายนะ
เราไปที่ไหนนะ Impact เนาะ ใช่
อลังนะคะ ยุคยอมยังเต้นติดตาตึงใจเราจนทุกวันนี้นะคะ คอนสุดท้ายที่ไปคือคอนไหนคะ
นี่เลยค่ะ
คอนนี้นะคะทุกคน คอนอะไรนะ ชื่อคอนอะไรนะ
จริงๆมันจะมีเจ็ดรอบนะคะ แบบแต่ละคนโชว์โซโล่ของแบบแต่ละคนค่ะ
ใช่ใช่ เมนแจ็คก็คือต้องไปของแจ็คนะคะ ก็คือคอน
แต่เราไปอยู่สองรอบค่ะ
เพราะว่าอันนี้เป็นคอนของน้องยุกใช่ไหม
ใช่ใช่
คอนของยุกจับมือแจ็คสัน
ใช่
คอนของแจ็คสันจับมือของยองแจนะคะรู้ได้ไงเพราะไปด้วยอีกแล้วนั่นแหละ
ใช่ค่ะ
<laughs> ไปด้วยที่แบบว่าไปนั่งไปนั่งรอเอ่อคอนเสิร์ตสองชั่วโมง แต่ว่าก็ไปเป็นเพื่อนตั้งแต่เช้ายันเย็นจนกลับห้องก็คือไปด้วยนะคะทุกคน
นั่งเฝ้าหน้าคอนนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะทุกคน <laughs> ไปคอนทั้งหมดมาแล้วกี่รอบนะคะ
ไปมาสิบรอบค่ะสิบรอบแต่ว่ามีมีตจินยองหนึ่งเป็นสิบเอ็ดค่ะ
มีพี่จินยองนะคะทุกคนไปแล้วอีกเหมือนกันนะคะ ทุกคนเราก็ไปเหมือนกันค่ะทุกคนแต่ว่าพาไปเหมือนเดิม แล้วคอนไหนที่ทัดใจพี่ที่สุดคะ
ของ เจ บี กับยุกยอมค่ะ โฟกัส คอนโฟกัส เพราะว่าเราได้ photo group ค่ะทุกคน ถ่ายรูปกับเขาไงคะทุกคน
นั่นแหละค่ะทุกคนเป็นแฟนคลับทุกคนก็ยังอยากมี moment นั้นเนาะทุกคนซื้อบัตรแพงบัตรจะแพงแค่ไหนเราต้องแบบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะทุกคนพี่เขาก็คือได้ไปถ่าย photo กับยุกยอมกับพี่เจบีนะคะทุกคนเคยได้
ใช่ใช่
touch อะไรหรือเปล่า
ได้ทัดแค่ยองแจกับแจ็คสันค่ะสองคน
แค่นี้มันก็รู้สึกว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ
แต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ลืมนะทุกคน
นิพพาน นิพพานความรู้สึกแรกของการจับมือแจ็คสันเป็นยังไงคะ
ร้องไห้ค่ะร้องไห้ร้องไห้ทำไมคะดีใจไงคะแบบเหมือนฝันค่ะเหมือนฝันเลย
พูดว่าอะไรนะ พูดว่าอะไรนะ
แจ็คสัน
จับยังไง
นี่จับอย่างนี้แจ็คสันจับแบบนี้แล้วก็แล้วก็แบบมองตากันแบบมองตากันแบบทุกคนเลยนะ ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสนี้ไหม
ไม่มี นั่นแหละค่ะทุกคนอยากจะพูดความในใจหรือความประทับใจอะไรให้กับ ก็อต เซเว่น บ้างคะ
รักค่ะ
รักคำเดียวสั้นๆเพราะว่าการที่มีศิลปินที่เราชื่นชอบทำงานที่แบบว่ามีผลงานออกมาให้เราเยอะๆก็คือแบบสุดๆแล้วค่ะทุกคนเขารักแฟนคลับเราแฟนคลับก็รักเขาคือทุกอย่างเราต่างคนก็รู้ว่าอะไรคือความรักที่มีต่อกันและกันนะคะทุกคน ยังไงวันนี้ก็จะขอจบการสัมภาษณ์ของพี่แค่นี้นะคะเพราะว่าอยากจะขอบคุณพี่ที่ให้มาเปิดห้อง ก็อต เซเว่น หรือว่า room tour ห้องว่าแบบน่ารักน่ารักถ้าชอบคลิปนี้ของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ถ้ามีคำถามอะไรก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะมาตอบหรือว่าอยากรู้อะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะทุกคนวันนี้ขอจบการ room tour ห้องแล้วก็การสัมภาษณ์พี่เก๋แต่เพียงเท่านี้นะคะยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะหรือว่าคลิปต่อๆไปยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะคำถามแรกก็คือติ่ง ก็อต เซเว่น ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
ตั้งแต่โสดค่ะ
ฮะ จะบอกว่าตั้งแต่โสด ทำไมล่ะคะก็คือมาติ่ง ก็อต เซเว่น ตอนที่แบบโสดหรือว่า
โสดแล้วก็ติ่งค่ะ
มาติ่งได้ยังไงอะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมึงแล้วกูจะตอบว่าอะไรอะ
น่าจะ
ฮะ
อ่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เก๋นะคะว่าเออพี่เขามีความประทับใจหรือว่าติ่ง ก็อต เซเว่น ตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะทุกคนก็คือ ค่ะทุกคนฮะ
มึงเอาใหม่กูหลงมองนี่ตลอดเลยมึงเอาหนีเลย
มาเมีย ทุกคนคะตอนนี้เราอยู่กับพี่เจ้าของห้องแล้วนะคะทุกคนก็คือพี่เก๋น้อยนะคะทุกคนหรือว่าพี่เก๋นะคะก็คือวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคนอ่า วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์คือ ห้าสี่สามสอง <coughs> วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์พี่เขาเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน อ่า ชอบ GOT เซเว่น ตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอคะ
โสดค่ะ
โสดทุกคน <laughs> ชอบ GOT เซเว่น ตั้งแต่ตอนที่โสด อ๋อ อารมณ์แบบว่า เออ เคยมีแฟนแล้วก็คือ พอเลิกกับแฟนก็คือมาติ่ง GOT เซเว่น
ค่ะ
อ๋อ อารมณ์อย่างนั้นนะคะทุกคน
<laughs> มึงดูสคริปต์ด้วยเหรอ ฮะ
มาติ่ง GOT เซเว่น ได้ยังไงคะ ก็โสดแล้วก็แบบว่า พอโสดมึงก็ต้องแบบอธิบายส
เอ้า
ิ
มึงกูก็นึกว่ามึงจะถามกูอีกไง
ถามไม่ได้แล้วก็แบบเออ
อันยอง
สวัสดีค่ะดีกว่าไหม
สวัสดีค่ะ เอาก่อนยองก็กูติ่งเกาหลีอ่ะ
โอเคโอเค